เฮ้ย อยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์หรู มันฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่บอกเลยว่ามันโคตรเหงา ก็เลยได้เวลาตัดสินใจครั้งใหญ่ ย้ายออกฮะ และในคลิปนี้นะครับ ผมจะใช้งบตั้งต้นที่เกมให้มา สร้างบ้านในฝันหลังแรกของชีวิต ไม่ใช่แค่บ้านโมเดิร์นธรรมดา แต่ต้องอยู่รอดให้ได้ ในโลกที่เต็มไปด้วยระบบสุดวุ่นวาย ออกแบบเอง วาดห้องเอง กดพลาดเอง แถมยังต้องประหยัดงบอีกครับ สุดท้ายแล้วบ้านหลังนี้จะออกมาสวยหรือเละ หรือผมจะหมดตัวก่อน ไปดูกันเลยฮะ ขั้นตอนแรกนะฮะ เราก็ต้องวางแพลตฟอร์มก่อนนะครับ ซึ่งพอเราวางแล้วนะ มันจะมีเครื่องมือลูกศรสามแฉกนะครับ กดเข้าไปมันจะเป็นการปรับขนาดพื้นที่เนาะ คลิกที่ลูกศรสี่เหลี่ยมมันจะเป็นการดึงพื้นที่ออกมานะครับ ก็หมุนได้ปรับขนาดได้นะฮะ แบบที่ผมทำอยู่นะ โอเคฮะ แล้วถ้ากดลูกศรด้านบนนะครับ เราก็จะเป็นการยกฟลอร์นะครับ แล้วก็มาตีกำแพงฮะ คุณผู้ชม ก็ตีไปฮะ ให้รอบบ้านเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแบ่งห้องที่หลัง เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเว้นไว้หน่อยนะครับ เป็นหน้าบ้านเนาะ ไว้ใส่ประตู โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ต่อมาก็ใส่บันไดเลยฮะ คุณผู้ชม ปรับขนาดเหมือนเดิมนะครับ ลากออกมาให้ใหญ่หน่อยนะ ให้พอดีประตูนะครับ แล้วก็วาง เปลี่ยนสีหน่อยนะฮะ ผมจะทำเป็นประตูสีดำเนาะ ใช้เป็นสแตนเลสนะครับ โอเค สวย มาต่อกันที่หน้าต่างเลยฮะ แล้วเราก็ใช้เครื่องมือ Copy นะครับ หรือคัดลอกนั่นเอง วางไปฮะคุณผู้ชม ให้ครบ มาอีกด้านหนึ่งบ้างฮะ แล้วก็ด้านหน้า วางสักครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะวางไม้ต่อ อันนี้จะเป็นเสาไม้นะคุณผู้ชม พอวางเสร็จมันก็จะดูดีขึ้นนิดนึงนะฮะ <laughs> เดี๋ยวมาด้านซ้ายบ้าง ก็ไปที่เสาเหมือนเดิมฮะ วางแล้วผมจะขยายขึ้นให้มันติดกับเพดานเลยนะฮะ วางสักสี่อัน โอเคฮะ และเมื่อครบสี่อันแล้วนะครับ ผมก็จะมาวางหน้าต่างต่อนะครับ นี่แล้วเมื่อเสร็จแล้วนะครับ บ้านผมก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ <laughs> โอเคดูดีขึ้นแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ ตรงนี้ผมก็จะสร้างให้มันยื่นออกมานะครับ เหมือนว่าให้ให้ฝ้ามันยื่นออกมาคุณผู้ชม ก็ตีห้องก่อนเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ลบกำแพงทิ้งฮะ ทีนี้เราก็จะได้ฝ้าที่มันยื่นออกมาแล้วนะคุณผู้ชม แล้วผมจะมาวางหลังคานะครับ อ๋อ อย่าลืมลบด้านบนด้วยนะฮะ ถ้าเราสร้างห้องมันจะมีเพดานด้านบนด้วย แล้วเราก็มาวางหลังคานะครับ ผมจะ Copy นะครับ คัดลอกอีกอันหนึ่ง แล้วก็มาวางข้างๆกันนะฮะ จะไม่ใช่หลังคาแบบธรรมดานะคุณผู้ชม โอเค แล้วเราก็มาปรับให้มันเท่ากันนะครับ พยายามให้มันเท่ากัน โอเค ประมาณนี้ได้อยู่นะ เดี๋ยวมาวางอีกด้านหนึ่งบ้างนะฮะ ลากครับ หมุนหามุม โอเค ประมาณนี้ครับ ต่อไปเราจะยกให้มันเท่าๆกันนะ ก็กดลูกศรสามแฉก แล้วก็ใช้ลูกศรสี่เหลี่ยมนะครับ ดึงขึ้นมา ยกทั้งสองข้างเลยนะฮะ จะได้ balance กัน สวยๆ เริ่มดู modern ขึ้นยังฮะคุณผู้ชม <laughs> ทีนี้เดี๋ยวผมจะใส่ฝ้ายื่นออกมานิดนึงฮะ ใช้กำแพงสร้างห้องเล็กๆขึ้นมาก่อนครับคุณผู้ชม แล้วเราค่อยลบกำแพงออก ก็จะได้ฝ้าสวยๆมีมิติเลยครับ โอเคฮะ ต่อไปใส่รั้วหน้าบ้านกันนิดนึงนะฮะ ส่วนด้านนี้เราจะปิดไว้เลยครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้บริเวณนี้อยู่แล้วนะ ต่อไปก็มาเปลี่ยนสีจั่วบ้านกันนะคุณผู้ชม ผมเลือกเป็นลายไม้วอลนัทนะครับ สีน้ำตาลเข้ม บอกเลยว่าสวย โอเคฮะ ให้คุณผู้ชมคัดลอกโค้ดสีไว้นะฮะ แล้วเราจะเอาไปใช้กับจั่วอีกฝั่ง ให้สีตรงกันนะ โอเคฮะ ส่วนถัดมาก็ขอปรับขอบฝ้าให้เป็นสีดำนะครับ เพิ่มมิติให้ดูแพงขึ้น <laughs> หลังคามันยังดูแบนๆนะครับ ขอปรับอีกนิดนึง โอเคก็สวยขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวเปลี่ยนผนังให้เข้ากับจั่วนะครับ ใช้สีเดียวกันทั้งแถบ ส่วนด้านอื่นผมจะใช้เป็นวอลเปเปอร์สีขาวนะครับ จะได้ดูสะอาดตาเนาะ แล้วก็มาถึงหลังคานะครับ เปลี่ยนเป็นแบบฉนวนนะ แล้วผมจะใช้เป็นสีดำ จะได้ดูเรียบหรูหน่อยนะฮะ <laughs> โอเค ส่วนถัดมานะครับ ผมจะมาตีผนังต่อครับ ทำผนังหลักสองด้านขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งพื้นที่เป็นหลายห้อง เพราะว่างบมีจำกัดนะครับ ผมจะไม่ทำบ้านใหญ่เกินไป จะได้มีเงินเหลือมาซื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับ เฮียตัดผนัง วางประตูนะฮะ แล้วก็ตีใหม่ให้มันพอดีครับ ผมจะเปลี่ยนขอบประตูให้เป็นสีดำนะครับ ให้มันเข้ากับบ้าน ห้องซ้ายมือจะเป็นครัวนะครับ ส่วนด้านขวาจะเป็นห้องน้ำเนาะ ใหญ่หน่อยเพราะว่าจะเอาไว้ซักผ้าด้วยฮะ ส่วนห้องนี้คิดว่าจะทำเป็นห้องนอนนะครับ วางหน้าต่างสักสองอัน เดี๋ยววางหน้าต่างบานใหญ่หน่อยนะฮะ เอาไว้รับแสง ส่วนห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นวางสองบานพอฮะ ห้องน้ำจะใช้เป็นหน้าต่างเล็กๆนะครับ เพื่อความเป็นส่วนตัว เปลี่ยนสีให้เรียบร้อยฮะ ให้เข้ากับบ้านเราเนาะ ผมก็เลือกเป็นสีดำหมดเลยนะ ครัวใส่หน้าต่างด้วยนะฮะ จะได้มีแสงธรรมชาติ <laughs> มาเปลี่ยนสีบันไดเป็นลายหินอ่อนครับ พื้นระเบียงหน้าบ้านผมก็จะเปลี่ยนเป็นหินไปเลยนะ ให้มันมี texture นิดๆ ฐานบ้านก็ไม่ลืมครับ ผมเลือกเป็นอิฐ สีอะไรดี สีขาวหรือเทา สีเทาแล้วกันนะครับ เรียบหรูแต่ดูแพงหน่อย แล้วก็มาเปลี่ยนฝ้านะครับ ผมจะใช้เป็นวอลเปเปอร์สีขาวทั้งหมดเนาะ ก็จะได้สว่างสว่างโล่งๆ เปลี่ยนทุกอันเลยฮะ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ฮะ เริ่มมีความเป็นโมเดิร์นบ้างแล้วนะครับ <laughs> ทีนี้เราก็จะมาใส่หน้าต่างเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ จะได้ไม่ดูทึบเกินไป จากนั้นนะฮะ เราก็มาเปลี่ยนวอลเปเปอร์ภายในกัน ห้องแรกผมจะเลือกใช้เป็นลายอิฐสีเทานะครับ พื้นไม้สีน้ำตาลเข้ม ห้องถัดมานะครับ จะเน้นไปที่มินิมอลหน่อยฮะ ผมใช้วอลเปเปอร์สีขาวแล้วก็พื้นไม้เหมือนเดิมนะฮะ มาในส่วนของห้องนั่งเล่นนะครับคุณผู้ชม ผมจะแต่งสไตล์ loft ครับ ใช้ผนังปูนเปลือยกับพื้นปูนลายเข้มๆนะครับ คุมโทนเท่ๆ <laughs> ห้องน้ำผมใช้เป็นกระเบื้องโมเสกครับ ก็เป็นสีขาวๆเนาะ พื้นก็เป็นกระเบื้องสีเทา ดูสะอาดตานะครับ แล้วก็ใช้งานง่าย ห้องสุดท้ายนะครับ ผมจะทำเป็นห้องครัวก็เลยใช้กระเบื้องเรียบๆนะฮะ ทั้งผนังแล้วก็พื้น จะได้ดูคลีนๆนะครับ ทำความสะอาดง่าย จากนั้นเราก็มาแต่งหน้าบ้านกันต่อครับ จะได้ไม่ดูโล่งเกินไป เริ่มจากวางกระถางต้นไม้ไว้สองฝั่งหน้าบ้านเลยฮะคุณผู้ชม แล้วเราก็จะเอาต้นไม้แนวญี่ปุ่นไปลงสักต้นหนึ่งนะครับ ให้มันดูมีชีวิตชีวาหน่อย แล้วก็เพิ่มหินตกแต่งครับ แล้วก็วางไฟให้แสงตอนกลางคืนมันนวลๆนะฮะคุณผู้ชม แล้วผมก็จะลงหญ้าให้มันเต็มๆครับ จะได้ดูเขียวขจีขึ้นหน่อย แล้วก็ใช้พุ่มไม้เล็กๆเติมเข้าไปสักสองจุดนะครับ ก็วางสลับให้มันดูมีลวดลายนะฮะ แล้วก็มาวางกล่องไปรษณีย์ฮะ เปลี่ยนสีให้เข้ากับบ้านด้วย แล้วก็วางไฟข้างๆด้วยครับคุณผู้ชม จากนั้นผมก็จะวางแผ่นหินนะครับ เป็นทางเดินเล็กๆ เดี๋ยวลองปรับตำแหน่งอีกนิดนึงฮะ ย้ายไฟไปไว้ด้านหน้าทั้งสองข้างเลยนะฮะ แล้วผมนะฮะก็จะขยับตู้ไปรษณีย์ไปไว้ด้านหลังหน่อย ให้หน้าบ้านดูโล่งๆนะครับ สุดท้ายด้านซ้ายเราจะเอาต้นไผ่มาวางนะครับ แล้วก็เติมหญ้ากับพุ่มไม้เล็กๆเข้าไปนิดนึง ปิดท้ายด้วยหินนะครับ ให้มันดูมีลูกเล่น เป็นไงฮะคุณผู้ชม ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะฮะ มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเฟอร์นิเจอร์ แต่ผมว่าอันนี้คงไม่ต้องวางให้ดูทีละชิ้นนะ ทุกคนก็น่าจะวางเป็นกันอยู่แล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเสกขึ้นมาเลยแล้วกัน ก็สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยฮะคุณผู้ชม เฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่ มาเริ่มกันที่ห้องนั่งเล่นเลยนะครับ ผมก็ตกแต่งแบบเรียบๆเนาะ แต่ก็ดูดีคุณผู้ชม ในส่วนถัดมานะครับ คือห้องนอนเน้นคุมโทนอบอุ่น จะได้น่านอนหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นห้องทำงานนะครับ เผื่อใครอยากนั่งทำงาน มาในส่วนของห้องครัวก็พอสมควรครับ ตู้เยอะเตาเยอะ สายทำอาหารคงชอบ และสุดท้ายนะครับคือห้องน้ำเรียบๆครับ แต่มีทุกฟังก์ชัน รวมทั้งหมดนี้นะครับ ผมก็ใช้งบไปประมาณ สี่หมื่น นิดเท่านั้นครับคุณผู้ชม ยังเหลือเงินอีกเยอะเลย ส่วนใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในใต้คำอธิบายคลิปนะครับ ก็สามารถเข้าไปโหลดกันได้เลยฮะ ฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่าย
Revo Blarg.
สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับ แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม สวัสดีครับ
Gluptinar, Vingli Smoke, Dufel.